ได้แล้ว ดูไว้ดูไว้เขาวนไปยังไงอะ พักก่อนได้ไหม
เฮ้ยใจเย็น
<laughs> เหนื่อยแล้วอ่ะโอ้ย
ตอนนี้ 11 โมงแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ตอนนี้บ่ายโมงแล้วรู้สึกมันจะปิดถ้ำเลย เดี๋ยวเราหาวิธีออกแล้วเราไปกันต่อ
ดู TikTok เยอะเอาอ่ะ
ไม่เคยดูผมไม่มี TikTok
มืดแล้วเด้อมืดแล้วเด้อ
มืดมืดเลย
หินปูนหินที่มีองค์ประกอบมากกว่า อะไรอะข้างบนอะ ข้างข่าว ส่องหาเนี่ย ดูดีๆนะไอ้กิ้งกือสีชมพูอะ
จับมือกันไว้นะจับมือกันไว้นะ
วังสะดุดหินเด้อ ว้าว
วันนี้ทำภารกิจตามล่าหากิ้งกือมังกรสีชมพู เลยนะหาเลยนะ
ผมเดินเที่ยวคนเดียวนะ
เฮ้ยมันร้องดังแล้ว แล้วเจอถ้ำแล้ว ว้าว สวยสวย ครับ คือสีชมพูเขาเรียกอะไรนะ ตัวอะไร
กิ้งกือมังกรสีชมพู
สปีชีส์ใหม่ มีที่เดียวน่าจะใน
เหมือน
โลกแหละ
ไหนอยู่ไหนแล้วนะ
ตะขาบเลย
ไปแล้วตายลงไปแล้ว
แปลกดีอะ
โอ้ my god ไหนแล้วเขานั่งยังไงเขาบอกว่าสร้างเซเว่นครับอย่างเงี้ย
ทางเซเว่นครับ
หนูก็ งงอยู่เซเว่นอะไร
เหยียบเด้อ โหมอสเต็มเลย
ดูดิหนูเผื่อมีส่องดู
วิดีโอ